ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดคลองด่านแห่งใหม่ อำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูของกินกันเลยครับ เราไปกันเลยดีกว่า ตลาดสดคลองด่าน สุดยอด อันนี้คือบรรยากาศตลาดสดคลองด่านแห่งใหม่ อันนี้มีสกายวอล์กจุดชมวิวด้วย อันนี้ลานลานจอดรถ มีจุดถ่ายรูปสวยๆด้วย มีจะมีสะพานไม้ให้เราเดินชมวิวด้วย สุดยอดสะพานไม้ไผ่ มีสะพานไม้ไผ่ด้วย สวยๆ วิวสวยๆ อยู่ด้านหลังตลาด